อุทยานลำน้ำมาด พระธาตุทเมนชัย ยิ่งใหญ่ศาลเจ้าพ่อ สิ่งทอผ้าพื้นบ้าน อาหารเลื่องลือไกล มีชัยศูนย์สร้างงาน อำเภอลำปลายมาศเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวจังหวัด ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอชุมพวงและอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอคูเมืองและอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอชำนิและอำเภอหนองหงส์ ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอห้วยแถลงและอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบุรีรัมย์ 31 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร 335 กิโลเมตร คำว่าลำปลายมาศแยกออกเป็น3คำคือ ลำ หมายถึงเส้นทางหรือสายน้ำ ปลาย เพี้ยนมาจากภาษาส่วยหรือคำเขมรว่าปละแปลว่าเงิน มาศเป็นคำสันสกฤตแปลว่าทอง เมื่อรวมกันแล้วลำปลายมาศจึงแปลว่าเส้นทางหรือสายน้ำเงินสายน้ำทอง เดิมบริเวณอำเภอลำปลายมาศเป็นเพียงหมู่บ้านเล็ก ชุมชนกลุ่มน้อยไม่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากนัก จนกระทั่งทางราชการได้สร้างทางรถไฟ จากจังหวัดนครราชสีมาผ่านเข้ามาทางหมู่บ้านแห่งนี้ จึงมีผู้คนเข้ามาจับจองที่ดินมีบ้านเรือนจำนวนมากขึ้นโดยลำดับ เมื่อเส้นทางรถไฟสร้างจนสิ้นสุดลงที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว จึงมีคนตั้งชื่อหมู่บ้านบริเวณนี้ว่า บ้านหนองยาง ช่วงเวลานั้นเมื่อมีสถานีรถไฟแล้ว ชาวบ้านก็เรียกชื่อสถานีรถไฟว่าสถานีหนองยางหรือสเตหนองยาง โดยในตอนนั้นบ้านหนองยางยังขึ้นกับอำเภอนางรอง อำเภอลำปลายมาศแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 16 ตำบล 216 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตร